ค่ะ อันนี้เราจะมาทำกิมจิผักกาดขาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นซอสกิมจิที่ครั้งก่อนเราทำไว้แล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ แล้วเราเอานำออกมาแล้ววางไว้ข้างนอกก่อนนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัว ผักกาดขาวนะคะ มาทำการหั่นแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ อันนี้เราจะให้ดูขั้นตอนการ การหั่น ก่อนนะคะ หั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำการหมักเกลือไว้นะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ ใครจะทำเป็นน้ำเกลือก็ได้นะคะ อันนี้เสร็จแล้วเราทำ อันนี้เราจะใส่เกลือแทนนะคะ ใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวมัน แล้วหลังจากที่เราหมักแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการ หมักเสร็จมันจะออกน้ำไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะบีบน้ำออกแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำสะอาด มาล้างอีกสามรอบนะคะ เพื่อลดลบความเค็มของมันออกไปหน่อย พอล้างเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเอากิมจิซอสกิมจิที่เราเตรียมไว้นั่นนะคะ มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วหลังจากที่เราคลุกเคล้าเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราจะ เราจะทำ เราจะเก็บใส่ ในกล่องฟรีซหรือว่าใส่ในภาชนะอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็ปิดแรปให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการปล่อยทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ เพื่อที่จะได้ทำการหมักมันไว้อะค่ะ ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ง่ายๆแบบนี้ อันนี้คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะคะขอบคุณนะคะ
มีรายได้
ไว้ติดตามคลิปหน้านะคะ
อันนี้คืออะไรเหรอ?